เอาละครับผมก็นะขอสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับคนดูพี่ก็จะมาเล่นเซต skill ตัวละครลูกูเอต้านะครับบอกได้คำเดียวว่าตัวนี้นะครับโคตรโหดนะครับก็ใครที่เคยเล่นนะครับก็น่าจะรู้ดีนะครับเพราะว่าตัวนี้นะเวลาเราฆ่าได้3ตัวนะครับเราจะได้รับค่าโล่45 หน่วย บอกได้คำเดียวว่ายืนยิงได้ทั้งวันขาโคตรแข็งนะมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวพี่จะมาแนะนำตัวละครนะครับว่าพี่ใช้ตัวอะไรมา combo กับรูกูเอต้าบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นเซต skill 14 ของพี่นะมาเริ่มต้นที่ตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับมาดูตัวแรกของเรานะครับพี่ใช้เป็นอันโตนิโอนะตัวนี้นะครับเวลาเราใช้นะเราจะได้รับค่าโล่ 20 หน่วยนะครับต้นเกมจนถึงจบเกมเลยนะโคตรโกงตัวต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของแอนส์ดูนะครับตัวนี้นะครับจะทำให้เราเกาะพังยากขึ้นนะครับหรือว่า ลดความเสียหายการสูญเสียเกาะลงนะครับ 40% นะบอกได้คำเดียวว่าโคตรโกงตัวต่อมาก็จะเป็นรูกูเอต้านะครับหรือว่าพระเอกของเราในคลิปนี้นะนี่ตัวนี้นะครับก็เมื่อเราสังหารศัตรูนะคนดูนี่นะเมื่อเราสังหารศัตรู1คนนะเราจะได้15หน่วยนะครับสูงสุด45หน่วยก็คือ3คนนะ บอกได้คำเดียวว่าตึงจัดตัวต่อมาก็จะเป็นทัสซิยะสุดเฟี้ยวสุดเงี้ยวของเรานั่นเองนะครับนี่เอาไว้พุ่งจูพุ่งยิงนะก็เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันดีกว่าว่าเซตนี้จะโหดขนาดไหน
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Free Fire ราคาถูกต้องนี่เลย Cookie Land Shop บริการเติมเกม Free Fire ราคาถูก ถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง Cookie Land Shop เติมเกมไว 100% จดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ
และจังหวะนี้พี่กระโดดมาที่สวนสนุกและดูดิคนอย่างเยอะนะเราจะมาดูกันนะครับว่าเกมนี้นะครับเราจะได้ที่1หรือเปล่านะซึ่งโดดมาเราก็ต้องหาปืนกันอย่างให้ไวเลยนะครับคุณดูเพราะว่าคนเยอะมากเมืองนี้โอเคอุ้ยข้างหน้าเราโอเคเราได้ปืนชาร์จมานะแล้วก็เป็น AN94 นะ โอเคตอนเราต้องรีบฟาร์มนะคุณดูโอเคเราได้เกาะ2มาแล้วก็โอ้โหนี่ไงของดีนะพาสมานะคุณดูเดี๋ยวเราจะเล่นเป็นพาสมาแล้วกันนะเกมนี้ โอเคจังหวะนี้ก็ต้องหาคนยิงก่อนนะครับต้นเกมอ้าวแล้วเหมือนจะมีคนยิงกันว่ะเจอแล้วเจอแล้วยังไงยังไงจังหวะนี้โอ้โหกระโดดยิงกระโดดยิงเอาไป3เม็ดและศัตรูได้ทำการตั้งไอ้วอล เอาคาถานี้ไว้ดาบมีดดาบมีดมาดิมาดิเรียบร้อยเฮ้ยตายเลยเหรอไม่รู้ว่าไอ้ตัวนี้มันกดมา 2-1 หรือเปล่าหรือเหมือนข้างหน้าจะมีคนจังหวะนี้เองวิ่งโล่งๆแบบนี้ก็เรียบร้อยดิหวานเจี๊ยบลั่นไป1ตัวมาดิจังหวะนี้ก็ลั่นจัดนะคุณดูพลาสมานะครับโคตรโกงนะ ดูดิตอนนี้ผมมี เกาะอยู่ที่50หน่วยแล้วนะเพราะว่าเราได้มา2คิวนะสังเกตเราจะมีหัวกะโหลกของรูโกเอต้านะคุณดูดูดิข้างบนนะที่มันเป็นสัญลักษณ์สีฟ้าๆนะถ้าเราได้อีกคิวหนึ่งเราจะได้รับค่าโล่45หน่วยนะครับคือสูงสุดของ skill นี้นะ แล้วเหมือนจะมีคนอยู่ข้างหน้าว่ะเดี๋ยวตอนนี้คือเราไม่มีหมวกนะคุณดูอุ้ยนี่ MP40 ดีกว่า เฮ้ยข้างหลังก็จะมีคนนะเหมือนจะมีคนอยู่ข้างหลังด้วยนะครับคนดูไม่รู้ว่ามันคนละตี้กันหรือเปล่านะเฮ้ยมีคนยิงกันว่ะข้างบน จังหวะนี้อ้าวเฮ้ยเจอแล้วยังไงยังไงจังหวะนี้รัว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 เรียบร้อยหมดตีแล้วเหมือนจะมีคนยิงกันยังไงยังไงมาดิ มาหลอยหลอยหลอยเรียบร้อยลั่นไปหนึ่งสวยจัดเฮ้ยตอนนี้เราก็ได้มา4 kill แล้วนะแล้วคนก็เหลือ29คนโอ้โหเซตนี้โคตรโหดยังไม่มีหมวกเลยนะคนดู เฮ้ยมีคน วิ่งมาแบบนี้ก็เรียบร้อยนี่ครับลากหัวเรียบร้อยหมดตีเฮ้ยมีตัวนึงว่ะมาดิจังหวะนี้ MP40 วิ่งเข้าไปชาร์จยังไงยังไง ยังไงเอาติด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 ไอวอลติดไอวอลเรียบร้อยหมดดงหมดเต้ลั่นไป 2-3 ตัวโอเคของโคตรฟูเลยนะคนดูดูดิเราก็ฟาร์มของมานะโอ้โหเสียดายเก็บเสียงนะเราไม่เล่นนะคนดูเพราะว่าเราจะเล่นเป็นพลาสมานะครับมันไม่ใช้เก็บเสียงนะซึ่งมันใช้แค่ scope 4อย่างเดียว มาเดี๋ยวเราล่าคิวกันต่อยาวๆนะตอนนี้คนเหลือ24คนแล้วคือผมกดมา 2-1 นะคนดูดูดิคนยุบไวมากนะ ถ้าอยากคนยุบไม่ไวก็ต้องกด 4-1 นะซึ่ง 4-1 นะครับเล่นยากมากนะคนดูเพราะว่าถ้าเราไหวพริบไม่ดีนี่คืออาจจะตุยได้เลยนะเพราะว่ามันตึงเกินโอเคเดี๋ยวทิ้งยาไปบ้างนะเมื่อกี้ยาเยอะจัดนะ ไม่รู้ว่าเมืองนี้คนหมดหรือยังนะครับคนดู รู้สึกว่าไม่น่าจะมีคนแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะซื้อตัวของหมวก3เกาะ3มานะครับเพราะว่ามี เหรียญเยอะเกินนะนี่โอเคซื้อหมวก3แล้วนะครับแล้วก็เกาะ3นะคนดู เฮ้ยเหมือนจะมีคนอยู่ข้างหน้าแล้วจังหวะนี้นั่งแบบนี้ก็เรียบร้อย หัวแตกหวานเจี๊ยบพาร์ทมาผมนี่มันคมจัดว่ะคนดูตอนนี้ก็ได้มา8 คิวแล้วนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ สวยจัดนะคนดูเซตนี้นะครับก็ระยะไกลก็ได้ระยะใกล้ก็ดีนะโคตรอึดนะดูดิตอนนี้ผมมีโล่เท่าไหร่แล้วอะ มีอยู่85หรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะใช่นะคุณดูเพราะว่าผมเอาตัวของอันโตนิโอมาด้วยนะมันจะได้รับค่าโล่20หน่วยนะ โอเคไปเดี๋ยวเราไปยืนไอ้นี่ดีกว่านะมันเรียกว่าอะไรไม่รู้อ่ะคุณดูเดี๋ยวเราจะยืนเอาเกาะ4กันดีกว่า ก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูช่องพี่เป็นครั้งแรกและยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับและก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องพี่นะครับคุณดูมาตอนนี้เราก็ได้มาขั้นหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะรออีกสักขั้นหนึ่งก็พอแล้วนะเราจะเอาตัวของเกาะ4นะ จังหวะนี้เราก็ได้ดาบคุไนมานะครับเอาไว้วาร์ปนะเป็นเอ้ยมีคนโอ้โหปืนอะไรครับเนี่ยโคตรแรงน่าจะเป็น AC หรือเปล่านะ ปืนแบบยิงแรงมากนะคุณดูเดี๋ยวพันยาก่อนเดี๋ยวเจอกูไอตัวนี้เดี๋ยวโอเควับวาร์ปวาร์ปเอ้ยจังหวะนี้วาร์ปมาเจอเกาะสี่ผมหน่อยเป็นไงมาดิดูกูลั่นดูกูลั่นลั่นจัดโอ้ยปืนแม่งแรงว่ะคุณดูปืนอะไรวะ เดี๋ยวพี่ขอพันยาก่อนไอ้น้องใจเย็นไอ้น้องใจเย็นนะ จังหวะนี้ก็ต้องหามุมเล่นนะคุณดูเราจะมามุมขวาเดี๋ยวรอดักเลย อยู่ไหนวะ ผมมาดิเอ้ยวิ่งมาดิวิ่งมาแบบนี้ก็เรียบร้อยนี่ครับไอ้น้องเอมวัตกับ พลาสมาพี่นี่เองคิดผิดแล้วนะครับเพราะว่าปืนนี้มันโคตรจะแรงเฮ้ยเหมือนจะมีเพื่อนมันว่ะเดี๋ยวโอ้มันหนีใหญ่เลยหนีใหญ่เลยเองไม่มาช่วยเพื่อนเองอ่ะเพื่อนเองตุยแล้วเนี่ยโอ้โหมาเล่นเกาะทรายว่ะคนดูว่าแล้วทำไมถึก ไป เดี๋ยวตามไล่ตัวนั้นดีกว่านะ รู้ว่า มันหนีไปไหนแล้วนะไม่ตัวเมื่อกี้หนีแบบโคตรไวเลย จังหวะนี้ก็วาร์ปไปก่อนเฮ้ยผมเจอคนไอ้เฮ้ยผมวาร์ปตกน้ำมาดูเอ้ยช่วยด้วย help me help me วาร์ปตกน้ำวาร์ปตกน้ำเดี๋ยว หลบก่อนหลบก่อน มาเดี๋ยวตามไล่ตัวนั้นก่อนนะไม่รู้ว่ามันหนีไปแล้วหรือยังนะคุณดู เมื่อกี้ผมเห็นมันอยู่แถวเนี้ยแบบ โอ้โหในนี่ไปเลยดีกว่านี่สไลด์สไลด์สไลด์มาฟูสไลด์หนอนมีเปล่าแถวนี้มีเปล่าไม่มี เพราะว่ามันต้องอยู่แถวนี้แหละมันต้องน่าจะมาชุบเพื่อนมันนะคุณดู ไม่รู้ว่ามันจะมีคนมาชุบเพื่อนมันหรือเปล่าเฮ้ยผมเจอแล้วคุณดู ไม่รู้ว่าตัวเดียวกันหรือเปล่านะ แล้วเหมือนจะมีคนเหยียบคาถามานะเห็นมีสัญลักษณ์ด้วยไอตัวนี้เอาไอตัวนี้ก่อนเอาไอตัวนี้ก่อนเอางงเอางงลั่นนะลั่นหนึ่งสวย ไหนไหนเกือบแตกเกือบแตกมาดิเดี๋ยวซ้ำตัวนี้ก่อนนะคุณดู ซ้ำซ้ำ ซ้ำ นี่ฟาดดูกระทะไปดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงจะหนีไปไหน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 โอ้โหไอตัวเดิมนี่ว่าเฮ้ยไอตัวเดิมนี่ว่าคนดูที่ผมยิงไปผมจะไปเก็บของมันนะดิ ไม่เป็นไรนะตอนนี้เราได้มา11คิวแล้วนะคนแบบยุบโคตรไวนะคือมาไม่กี่วงแล้วตอนนี้คนก็เหลือ16คนแล้วคนดู เอ้ยคนหายไปไหนตอนนี้คือเรายังไม่ได้ออกเมืองเลยนะสังเกตดูว่าผมยังไม่ได้ออกเมืองเลยแล้วคือแบบผมได้คิวมาฟรีมาก11คิว เฮ้ย เดี๋ยวเราจะออกเมืองดีกว่านะคุณดูเพราะว่าเมืองนี้มันเบื่อเมืองนี้แล้วไง วาร์ปผู้ในมายังไงยังไงเฮ้ยเหมือนจะมีคนอยู่ข้างหน้ามาดิจังหวะนี้โอ้ยปืนอะไรวะโคตรแรงยิงหัวผมว่าคุณดูจังหวะนี้ตายแน่เลยมาดิพันยาสวนนะ จังหวะนี้ ฮะ อะไรครับเนี่ย มาขออนุญาตแก้แค้นนะครับคนดูเดี๋ยวเกมนี้นะเราจะมาเอาที่1กันคือเมื่อกี้คือแบบอ่อนให้ไงตานี้คือเราจะมาเอาที่1นะคนดูโอ้โหเมื่อกี้แบบโดนเฉยเลยว่ะโอ้โหโดดมาก็ได้ปืนดีเลยนะนี่เราได้พลาสมามาว่ะคนดู รู้สึกว่าเมืองนี้นะครับไม่มีคนนะแล้วก็ฟาร์มกันยาวๆนะโอ้โหตาเมื่อกี้เสียดายอะคุณดูคือผมน่าจะสไลเดอร์ไปนะคือแบบโอ้โหไม่น่านี่เลยอุ้ย ว้าวเจอซองควงว่ะคนดูอันนี้คือผมเพิ่งเจอนะเอาจริงคือแบบเล่นมา10กว่าเกมนี่คือยังไม่เคยเจอซองควงเลยคนดูปืนแม่งหายากเกินอุ้ยโอ้โหของดีเราได้คาถาไอ้นี่มาว่ะคูไนนะดาบคูไนเอาไว้วับ2-1มันก็ต้อง2-1มันก็ต้องเล่นคาถาคูไนนะ ก็หลังจากคลิปที่แล้วนะครับมีน้องคนนึงนะครับคอมเมนต์มาว่าพี่ช่วยเล่นเลยช่วยสอนเล่น2-1ได้ไหมโอ้โห มันก็สอนกันไม่ได้นะครับน้องเบื้องต้นก็คือสเต็ปเราต้องไวนะครับเราต้องพิ้วนะแล้วก็ยิงหัวต้องคมสเต็ปต้องไวต้องพิ้ว ice wall ต้องไวขาต้องแข็งนะ แล้วเหมือนจะมีเกาะ3อยู่ข้างบนว่ะเดี๋ยวนี่เราปาดาบไปเลยเราจะไปเอาเกาะ3นะนี่ มาเดี๋ยวเราจะฟาร์มของเมืองนี้ก่อนเพราะว่ามันไม่มีคนไงแล้วก็จะฟาร์มให้มันฟูๆไปเลยนะคุณดูแล้วก็ไปล่าหาคิวกันนะ มาตอนนี้คนก็เหลือ34คนนะเราจะมาดูกันนะครับว่าเกมนี้พี่จะได้ที่1หรือเปล่านะครับคุณดู มาตอนนี้คือก็ต้องฟาร์มกันไปยาวๆนะครับบอกได้คำเดียวว่าเราก็ต้องหาของให้มันดีนะเพราะว่าการที่เราจะ2-1เนี่ยอย่างแรกเลยนะครับคนดูของเราก็ต้องดีนะครับ แล้วเหมือนจะมีคนชุบวงว่ะข้างบน ยังไงจังหวะนี้ก็ปาคุในไปก่อนปุ๊บวาร์ปมา เดี๋ยวขออนุญาตหลอยตัวนี้เลยดีกว่าเดี๋ยวโอ้ยมันนั่งแบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับไอ้น้องนั่งแบบนี้ก็เรียบร้อย โอ้โหเราได้มาคิวแรกเลยนะครับสำหรับ เกราะสวรรค์ที่เราโดดมานี่ไหนมาดูดิมีปืนอะไรบ้างวะ ของดีของดีโอ้โหมียาซูทให้กับเราด้วยนะครับ เมื่อกี้เหมือนมันวิ่งมาจากเมืองคาตูหรือเปล่านะคนดู เดี๋ยวเราไปคาตูริสดีว่ากันต่อเลยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เหมือนจะมีคนวิ่งขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าไอเมืองนี้มันจะมีคนหรือเปล่านะไป Let's go วิ่งแบบยาวๆนะถ้าเมืองนี้ไม่มีคนเราก็คงต้องย้ายนะ ตอนนี้คนเหลือ28แล้วยุบไวเกินเราต้องล่าหาคงหาคิวกันหน่อย เกมนี้เราจะต้องที่1นะคนดู ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะ ก็เราจะไป 4,000 Subscriber ด้วยกันนะครับคนดูก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่นะครับคอยคอมเมนต์นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากให้พี่สอนอะไรหรือว่าอยากให้เล่นเซต skill combo ตัวอะไรก็คอมเมนต์กันมาบอกใต้คลิปได้นะครับคนดูก็เดี๋ยวพี่จะลองไปเล่นดูนะครับถ้ามันโกงนะ มาเดี๋ยวเราย้ายเมืองอื่นกันเลยดีกว่า มาเดี๋ยวเราจะไปเมืองพีคนะเพราะว่าเมืองเมื่อกี้คือมันไม่มีคนเลยนะตอนนี้คนก็เหลือ25คน แล้วก็จะตามล่าหาคิวที่เมืองพีคแหละว่าเมืองนี้มันจะต้องมีคนบ้างแหละนะ เมืองนี้มันเป็นเมืองที่แบบค่อนข้างที่จะเดือดนะใครที่ ลงเมืองนี้บ่อยๆก็น่าจะรู้ดีนะมันต้องมีคนอยู่แล้วไป โอเคเดี๋ยวเราไปฟาร์มของตรงนู้นก่อนมันมีของดีหรือเปล่าเกาะ4มีไหมเกาะ4มีไหมน้องโอ้โหคาถานกยักษ์นี่ ก็สำหรับใครที่เคยเล่นคาถานกยักษ์ก็คอมเมนต์ก็บอกใต้คลิปหน่อยนะว่า damage เป็นเท่าไหร่เฮ้ยเหมือนจะมีคนอยู่ข้างหน้าโอ้โหเจ็บจัด ผมไม่เคยเล่นคาถานกยักษ์เลยนะคนดูบอกได้คำเดียวว่าโคตรโกงนะคาถานี้ไปเจอใน TikTok แม่งแรงเกิน มาดิขออนุญาตร่อยไอ้ตัวนี้ก่อนนะมันห้าวว่ะตัวนี้มันห้าวว่ะ ยังไงยังไงผมเจอแล้ว น่าจะประมาณน่าจะ2ตัวหรือเปล่าคาถาผมมาแล้วไงจังหวะนี้เอาคุณนายปาไปก่อนเพื่อเราวาร์ปนะ ยังไงอ้าวเจอแล้วผู้สาวน้อยผู้สาวน้อยผู้สาวน้อยเอาซองพวงไปเม็ดนึงเอาเจ็บเจ็บเจ็บจัดแบบนี้ก็เรียบร้อยแตกหนึ่งสวยยังไงยังไงเพื่อนเองยังไงอ่ะลอกลอกลอกจังหวะนี้ หลบดิจิตอลเรียบร้อยหมดตีโอ้โห ซองควงนี่โคตรแรงนะครับคนดู บอกได้คำเดียวว่าปืนนี้นะครับเป็นปืนที่ผมเล่นบ่อยนะไปเดี๋ยวเราก็วาร์ปกันยาวๆนะ คนยุบไวจริงนะ patch นี้รู้สึกว่า คนมันจะตึงๆเยอะนะคนดู ดูดิตอนนี้คนก็เหลือ18คนแล้วนะเราได้มาแค่3 kill เองว่ะ เราจะต้องตามล่าหา kill กันหน่อยนะเกมนี้ผมอยากจะได้สัก10 kill นะคนดูไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับแต่ยังไงก็ต้องขอที่1นะเกมนี้พี่ขออนุญาตที่1ว่ะ โอเค เหมือนจะมีตัวที่ผมได้ทำการเปิดล่าไว้นะครับจากคาตูลิสติว่านะแม่งหนีผมเมื่อกี้ผมเปิดล่าจากคาตูแล้วมันก็ขับรถหนีมาเลยผมก็เลยโอ้ไม่ตามไอตัวนี้ดีกว่านะก็เลยขึ้นมาพีคและจังหวะนี้เราก็ต้องล่าไอตัวนี้สักหน่อยแล้วล่ะเหมือนมันจะขับรถขึ้นมาว่ะเขาดูอ้าวมาดิสปอร์ตไอ้น้อง ตะปาดาไปก่อน มาดิมาดิเอารถพังรถพังยังไงอ่ะดิยังไงอ่ะเจ็บเจ็บพลาสมาผมแรงนะน้องพลาสมาพี่แรงนะ พลาสมาพี่แรงนะมาดิไอตัวนี้ไอตัวนั้นทำไงยังไง โดนหัวไป1เม็ดโคตรเจ็บจังหวะนี้เราต้องรีบซ้ำ เราต้องรีบซ้ำยังไงมาดิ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 โอ้โหซ้ำไอตัวนี้ก่อนนะครับคุณดูเดี๋ยวมันชุบได้นะ โอเค มาดิ เอาปืนบอมยัดไป1เม็ดยังไงโดนหรือเปล่าเอาแสบแสบจังหวะนี้เราก็ต้องยัดยัดด่วนๆนะพร้อมลั่นพร้อมลั่นเอ้ยมันวิ่งหนีเฮ้ยเฮ้ยอย่าหนีอย่าหนี เอ็งจะวิ่งหนีไปไหนเอ็งจะวิ่งหนีไปไหน หนีไม่พ้นหนีไม่พ้นนี่ภาษาญี่ปุ่นเหรอ เรียบร้อยหมดตีไปดิ โอ้เดี๋ยวฟาร์มของไอ้ตัวนี้ก่อนนะมันน่าจะมีของดีโอ้โหมันเล่นดาบคุไนว่ะคนดู โอ้โหมีเก็บเสียงด้วยนะแต่เราไม่ได้เล่นนะเพราะว่าเราเล่นเป็นพลาสมานะครับปืนนี้นะครับโคตรโกงนะสำหรับพลาสมานะโอเคแล้วก็วาร์ปคุไนมาไหนฟาร์มศพไอ้ตัวนี้สักหน่อยดิมีปืนอะไรดีๆบ้างเนี่ยเฮ้ย มี scope 4นะ แล้วก็เหมือนจะมีคนยืนวงว่ะคนดูดูดิ มีคนยืนวงว่ะตรงนี้ยังไงเดี๋ยวขออนุญาตซูมก่อนนะระยะไกล เดี๋ยว ผมว่ามันต้องเจอแล้วมาดิ เอ็งยืนทำอะไรตรงนั้นยืนทำอะไรตรงนั้นเจาะไอวอลนะน้องเจาะไอวอลนะยิ่งร้อนยิ่งรัวมาดิยิ่งร้อนยิ่งรัวยิ่งร้อนยิ่งรัวยังไง เอ้ยคุณมีตัวหลอยเองติดโล่ติดโล่สวยเรียบร้อยดาวไปหนึ่ง ถ้าเมื่อกี้คือไม่มีโล่นี่คือผมอาจจะตุยไปแล้วนะครับคนดูโอ้วาร์ปสูงเกินโชคดีไม่ตาย ซ้ำไปตัวนี้ก่อนมาดิมาดิเอ้ยไอตัวนั้นก็หลอยจังเลย ใจเย็นดิน้องเดี๋ยวพี่พันยาก่อนเดี๋ยวพร้อมลั่นแน่นอน โอเคเราพันยามาแล้ว จังหวะนี้ยังไง เหมือนจะมีตี้หนึ่งนะครับคุณดูน่าจะเป็นตี้เสริมอ้าวผมเจอแล้วเหมือนจะมีคนวิ่งออกขวามาเอ้ยวิ่งออกซ้ายมาเรียบร้อยดิฮอนโดเรียบร้อยฮอนโดฮอนโดนี่ไง เหลืออีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งวิ่งมาแบบนี้ก็โดนเปิดหัวไปเม็ดนึงจังหวะนี้เจ็บจัดเราต้องรีบเข้านะคุณดู อะไรยืนเอ๋อยืนเอ๋ออะไรตรงนี้แหละครับ ยืนอื่นอะไรตรงนี้โอ้โหสวยจัด เฮ้ยได้มา8 kill แล้วว่ะสวยจริงคนก็เหลือ9คนแล้วนะคนดูเราจะมาดูกันครับว่าเกมนี้จะได้ที่1เฮ้ยมีคน ไอตัวนี้มันน่าจะเพิ่งโดดไอตัวนี้มันน่าจะเพิ่งโดดนี่ไงเรียบร้อยสวย เดี๋ยวซ้ำมันก่อนนะเราจะปาระเบิดซ้ำไปก่อน นี่ไฟไม่ในห้องเรียบร้อยโอเค9 kill มาเหลือ6คนแล้วนะคนดู ไหนมีเกาะสี่หรือเปล่ามีเกาะสี่หรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราจะ ต้องล่าหาคนนะตอนนี้คนเหลือ5คนแล้วยืนเอาเกาะสี่ก่อนนะ ฟืบมีเกาะสี่โอเคแล้วได้เกาะสี่มาแล้วก็จะทำให้เราถึกขึ้นนะ เพราะว่าเรามีตัวของอัสโตเอ้ยไม่ใช่ตัวของแอนดูนะทำให้เราแบบถึกมากนะเกาะนี่คือแบบพังอย่างยากนะคนดู โอเคตอนนี้ก็คนก็เหลือ4คนแล้วนะ ยิ่งคนเหลือน้อยคนยิ่งตึงนะครับเพราะว่ากว่าจะเอาชีวิตรอดมาได้นะครับมันก็ต้องผ่านอะไรมาหลายเยอะเอ้ยผ่านอะไรมาหลายอย่างนะครับ บอกได้คำเดียวว่า ตอนนี้นะครับ4คนนี้ก็อาจจะตึงๆทั้งนั้นเลยนะครับคุณดู ไม่รู้ว่าเราจะได้ที่1หรือเปล่านะ ก็เปิดโดนไปที่เมืองพริก เฮ้ยเหมือนจะมีคนขับรถนะ เหมือนจะมีคนขับรถอยู่แถวนี้ เหลือ5คนสุดท้ายมันไปอยู่ไหนกันวะ เองไม่ต้องรีบเองโดนพี่แน่เกมนี้อ้าว และเหมือนจะมีคนว่าคนดูเอ้ยเหมือนจะมีคนยิงกันหรือเปล่าแถวนั้น จังหวะนี้ขออนุญาต วิ่งเข้าไปหล่อยเลยแล้วกันคนดูเรามีซองควงสุดตึงอยู่แล้วเลเวล6นะซองควงผมอะ อ้าวมาดิพาสมาเรียบร้อยดาวไปหนึ่งตามก่อนเลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยได้คิวฟรีเฉยเลยสวยสวยสวย เฮ้ยข้างหน้าเอ้ยอุ้ยไอ้นี่มันปืนอะไรวะเนี่ยโคตรแรงเลย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นมาดิมาดิ ยังไง ยังไงเองรู้จักเซตโล่ไหมไอ้น้องเองรู้จักเซตโล่ไหมดูดิคนดูผม12คนเลยนะค่าตัวเดียว ล่ะจังหวะนี้ก็ 1-1 เลยนะครับ มาไอตัวสุดท้ายนี่มันอยู่ไหนก็ไม่รู้นะเดี๋ยวฟาร์มตัวนี้ก่อนผมมาเล่นปืนซองยาวนะคนดู ว่าแล้วทำไมแม่งแรง โอเค เหลือตัวสุดท้ายนะเดี๋ยวเราจะตามล่าหาตัวสุดท้ายกันเลยดีกว่านะไม่รู้ว่ามันอยู่ไปไหนเฮ้ยมันอยู่ไหนนะ ผมว่าเกมนี้ผมน่าจะได้ที่1นะ ตัวสุดท้ายเนี่ยขออนุญาตโชว์สเต็ป เซตนี้คือแบบโคตรโกงนะคนดูลองไปเล่นกันดูได้นะก็สำหรับใครที่กำลังมองหา combo ชาร์จก็ดีนะครับระยะไกลก็โหดนะเอาไว้ กันพวก โดนหลอยโดนยิงอะไรเงี้ยคนดูเพราะว่ามันถึงไงมันก็จะตายยากหน่อยนะ เอาไว้เล่นแบบ 2-1 นะครับฝึกสเต็ปฝึกฝีมือนะตัวนี้แนะนำเลยนะครับคนดูรูกูเอต้านะครับเอาไปเล่นกับ combo อะไรก็โหดนะ แล้วเหมือนจะมีคนด้วยนะแถวนี้ ผมว่ามันน่าจะอยู่แถวนี้ละคนอ่ะมันน่าจะไปไหนไม่ได้นะ เอ้ยโดนหลอยดูดิคนดูขนาดโดนยิงนะเลือดยังไม่ยุบเลยนะเกาะยุบแทนมาดิผมเจอแล้วจังหวะนี้ต้องเอามีดบินอัดไป1เม็ด จะปาด้วยระเบิดละลายไอ้วอลเฮ้ยปาระเบิดมายังไงยังไง ยังไงจังหวะนี้มีดบินอัดไปแรงอยู่นะน้องแรงอยู่นะดอกละ50มาดิ มาดิโผล่มาแบบนี้ก็เรียบร้อยหมดตี้โอ้โห13 คิวอ่ะคนดู โอ้ my god โคตรโหดนะดูดิ ตอนนี้คือแรงผมตกแล้วนะครับจากแรงแดงนี่คือตกยับเลยนะเอาผมไปกด 1-4 ไงแรงลบรัวๆ ก็จะประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคุณดูก็อย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ